สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ผมสิพาไปเบิ่งว่าเป็นหยังเนาะครับกอไผ่ของเฮาเนาะครับผม อีกกอหนึ่งเนาะครับ มีหนอย่างหลายเลยครับผม แต่อีกกอหนึ่งเป็นหยังถึงหยังบ่ทันมีหนอนะครับ มื้อนี้เนาะครับ ผมสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดวิธีการทำเนาะครับผมว่าเป็นหยังกอไผ่เนาะครับผม กอนี้เนาะครับที่มีหนอนะครับผมมีหนอเกิดขึ้นหลายครับผม เก็บมาแล้วหลายรอบเนาะครับผมสี่หารอบแล้ว แต่หนอของเขาเนาะครับก็ยังเกิดขึ้นมาเรื่อยๆให้เฮาเก็บหลายรอบนะครับผม แล้วเป็นหยังกอนี่นะครับผม แตกต่างกันแม่นบ่ครับว่า บ่บ่มีหนอเกิดขึ้นมาแล้วครับผมหนอของเขาเกิดซ่าเนาะครับผม แล้ว กอนั้นเนาะครับ เกิดมาสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบแล้ว เป็นหยังเฮาถึงมีหนอเก็บกินเรื่อยๆนะครับผม แต่ความแตกต่างเนาะครับกอนี้เนาะครับ ยังบ่ทันมีหนอเกิดขึ้นมาเนาะครับผมนี่ครับมื้อนี้นะครับ ผมก็เลยสิมาเผยเคล็ดไม่ลับนะครับผมให้เพื่อนๆได้ เห็นนะครับผมว่าเป็นหยังกอไผ่สองกอนี้เนาะครับ ถึงแตกต่างกันเนาะครับผมกอนี้นะครับ มีหนอยางหลายเลยครับผมนี่ครับ แล้วเป็นหยังกอนี้เนาะครับ ถึง บ่มีหนอ เกิดขึ้นมาเลย เกิดครับผมแต่เกิดช้าเนาะครับผม ก็เพราะว่าเฮาใส่วิธีครับผม สังเกตเบิ่งเนาะครับผมว่ากอนี้เนาะครับ บ่มีหนอ ลำต้นของเขาเนาะครับลำต้นของเขาจะเป็นกอใหญ่เนาะครับผมกอใหญ่แล้วลำต้นจะหนาแม่นบ่ครับผม แล้วสังเกตกอนี้เนาะครับผมว่า ต้นนะครับ ต้นก็บ่หลาย ต้นก็ห่างๆ นี่ครับผม แล้วแต่ว่าหนอกลับเกิดหลายครับผมนี่ครับ หนอกลับเกิดขึ้นมาหลาย นี่ครับผมความแตกต่างของเขานะครับ ก็คือผมสิใส่วิธีนะครับ มาตัดต้นของเขาออก ตัดต้นของเขาออกให้เหลือบางๆเนาะครับผม หลังจากนั้นนะครับเฮาก็สินำฝุ่นปุ๋ยคอกนะครับ มาโรยให้ทั่วกอเลยครับนี่ครับโรยให้ทั่วกอ หลังจากนั้นนะครับเฮาก็สินำ เศษฟางแห้งหรือว่าใบไม้แห้งก็ได้ครับผม มาปกคลุมให้ทั่วรอบโคนต้น กอไผ่ของเฮาเนาะครับ หลังจากนั้นเนาะครับผม บ่โดนครับพอช่วงกำลังเข้าหน้าฝนนี่แหละครับ กออื่นเนาะครับ ยังบ่ทันมีหนอเลยครับ แต่กอนี่ครับผมกอนี่ครับ มีหนอเกิดขึ้นมาอย่างเร็วครับผม เพียงแค่เริ่มต้นเข้าหน้าฝนแค่นั้นครับหนอเกิดขึ้นมาให้เฮากินแล้วกินอีกเก็บแล้วเก็บอีก จนปานนี้เนาะครับ ยังบ่ทันเบิดอยู่ครับผม ยังมีหนอเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเนาะครับผม นี่แหละความแตกต่างของระหว่างที่เฮามีวิธีการจัดการกับกอไผ่เนาะครับผมกอนี่สังเกตเบิ่งครับว่าเขามีเนาะครับต้นหลายต้นแทนทีเนาะครับ เขาสิมีหนอเกิดขึ้นมาให้เฮาหลายคักเนาะครับผม แต่ ในทางกลับกันก็คือบ่แม่นครับผม มีต้นหลายต้น นี่เขาแออัดกันเนาะครับผม เฮาจำเป็นต้องที่จะตัดลำต้นของเขาออกนะครับผมให้เหลือบางๆหลังจากนั้นเนาะครับเฮากะบำรุง ใส่ฝุ่นนะครับผม กบโคนของเขา นำเศษใบไผ่แห้งก็ได้ครับผมฟางแห้งก็ได้ใบไม้แห้งก็ได้ครับผม มาคุ้มให้ทั่วรอบโคนต้นของเขานะครับหลังจากนั้นเนาะครับผมเพื่อนๆ ก็สิเป็นเหมือนอย่างเช่นกอนี่แหละครับผม ลำต้นบ่กี่ต้นครับผม นี่ครับ นับได้เลยครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองแค่สิบสองต้นครับผมมีหนอเกิดขึ้นมาให้เฮาเก็บแล้วเก็บอีกจนปานนี้ หนอของเขาก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับผม นี่นี่คือความแตกต่างนะครับ กอนี่ครับผมบ่ต่ำกว่าสามสิบเลยครับนี่ บ่ต่ำกว่าสามสิบต้นแต่หนอของเขายังบ่ทันเกิดมาเลยล่ะครับนี่แหละครับผมก็คือเคล็ดไม่ลับของเฮาระหว่างข้อแตกต่างของกอไผ่สองกอนี่เนาะครับผมว่าเป็นหยังกอหนึ่งถึง มีหนอหลายกอหนึ่งถึง บ่ทันมีหนอเกิดขึ้นมาเนาะครับผมมีหนอเหมือนกันครับแต่เขาสิเกิดซ่าเฮ็ดให้เฮาได้กินหนอของเขาซ่าเนาะครับผมนี่แหละครับ วิธีการจัดการของ กอไผ่เนาะครับผมอย่างเช่นกอนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆกอนี้ผมก็เริ่ม ตัดออกเนาะครับให้เหลือ บางๆเนาะครับผมหลังจากนั้น ผมก็สินำปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ฟางแห้งเศษใบไม้แห้งเนาะครับมาคุ้มรอบโคนต้นอีกจักหน่อยเนาะครับเขาก็สิมีหนอเกิดขึ้นมาให้เฮาเหมือนกันครับผม เหลืออีกกอนี้เนาะครับอีกกอนี้ กอหนึ่งเนาะครับเพื่อนๆเฮายังบ่ทัน ตัด ยังบ่ทันบำรุงกอของเขาเนาะครับลำน้อยๆนี่เนาะครับนี่ผมนี่ ลำน้อยๆจังซี่เนาะครับ เฮาตัดออกเลยครับ ลำน้อยๆ ที่ บ่ใหญ่เนาะครับผมลำแก่ลำน้อยนี่เฮาตัดออกเลยครับผมตัดออกเพื่อให้เขา ได้สร้างหน่อใหม่เกิดหน่อใหม่ขึ้นมาเนาะครับผม อย่างเช่นกอนี่ก็เหมือนกันครับเพื่อน ลำน้อยๆจังซี่ครับผมเฮาสิตัดออกครับผมตัดออกให้หมดครับผมให้เหลือตั้งแต่ลำใหญ่ๆอ้วนๆเนาะครับผมไว้ เหลือมาอยู่ประมาณ สิบต้นก็ได้ครับนี่ครับ นี่ครับ หมู่นี่คือเอาออกครับผมนี่นี่ น้อยเกินไปครับผม ลำน้อยๆเนาะครับเฮาสิตัดออกเฮาสิเหลือไว้แต่ลำใหญ่ๆพอ หลังจากนั้นเนาะครับ เขาจะมีหนอเกิดขึ้นมาหลายคักเลยครับผมนี่ครับ หมู่นี่ครับเฮาตัดออกไปเลยครับผม สางออกไปเลยด้านในเนาะครับให้เหลือห่างๆพอ อย่างมากเนาะครับให้เหลือจักสิบต้นก็ได้ครับผมหรือน้อยกว่าสิบต้นก็ยิ่งดีครับผม แต่บังเอิญว่าเนาะครับ กอนี้นะครับผมมีหลายต้นพอสมควรครับผมเฮาก็ให้เหลือจักสิบต้นก็ได้ครับผม แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดไหวเนาะครับหลังจากนั้นเนาะครับเฮาก็นำปุ๋ยคอกนะครับผมปุ๋ยคอกเศษฟางแห้งใบไม้แห้งเนาะครับมาคุ้ม แล้วก็เอา พากันเอานะครับเอาดินนะครับผมเฮาต้องเอาดินมา ถมโคนนะครับรอบโคนต้นให้เบิดเลยครับผมหลังจากนั้นเนาะครับเฮาก็นำเศษฟางแห้งนะครับผมฟางแห้งใบไม้แห้งนะครับมาปกคลุมรอบนะครับผม เพียงแค่นี้แหละครับหน่อของเขาก็จะเกิดขึ้นมาให้เฮาได้กินนะครับผมเฮาก็สิมีหน่อไม้กินแบบ บ่สิ้นสุดครับผมมีหน่อเกิดขึ้นมาเรื่อยเฮามาเก็บแล้วเขาก็มีหน่อเกิดขึ้นมาอีกมาเก็บแล้วเขาก็มีหน่อเกิดขึ้นมาให้เฮาอีกครับผมนี่แหละครับผมวิธีการจัดการของ หน่อไม้เนาะครับผมว่าเฮ็ดจังไดเฮาสิมีหน่อไม้กินได้เร็วแล้วก็ เบิดบ่เป็นเนาะครับผมนี่ครับ เก็บหลายรอบแล้วเนาะครับแต่เขาก็ยังมีหน่อเกิดขึ้นมาให้เฮาได้กินเหมือนเดิมครับเพื่อนๆวิธีการเฮ็ดเนาะครับผมก็คือผมสิทวนอีกที่หนึ่งเนาะครับก็คือเฮาสิตัดลำต้นที่ ต้นที่เขา น้อยๆจ้อยๆออกเนาะครับผมเหลือไว้เฉพาะลำอ้วนๆใหญ่ๆบางๆพอครับ อย่างมากเนาะครับก็คือเฮาให้เหลือจักสิบต้นก็ได้ครับผมถ้าเฮาเฮ็ดไหวเนาะครับถ้ามีหลายลำจนเกินไปเนาะครับผมเฮาก็คอยตัดออกทีละน้อยก็ได้ครับผมให้เหลือจักสิบห้าหรือสิบต้น ตัดออกไปเรื่อยๆให้เขาเหลือบางๆเนาะครับผมหลังจากนั้นเนาะครับเฮาเลือกหน่อไว้เลือกต้นไว้ที่ ที่เขามีต้นอ้วนๆใหญ่ๆเนาะครับผมหลังจากนั้นเนาะครับเฮาก็นำ ฝุ่นนะครับผมนำฝุ่นปุ๋ยคอกเนี่ยครับมาโรยให้ทั่ว ทั่วกอเลยครับหลังจากนั้นเนาะครับเฮาก็นำดินเนาะครับผมมาถมรอบโค่นต้นของเขานะครับผมรอบโค่นรอบกอให้ทั่วเลยครับผม แล้วเฮาก็ต้องนำ ฟางแห้งใบไม้แห้งเศษใบไผ่แห้งนี่แหละครับถมเนาะครับผมถมให้ทั่ว รอบโค่นต้นเลยครับ หลังจากนั้นเนาะครับเพื่อนๆนี่แหละครับก็คืออย่างที่เห็นนี่ครับหลังจากนั้นเนาะครับมีหนอเกิดขึ้นมาให้เฮากินอยู่เรื่อยๆหักแล้วหักอีกนะครับผมหักไปกินแล้วหักไปกินอีกเก็บไปกินแล้วเก็บไปกินอีก แต่ก็ยังมีหนอเกิดขึ้นมาให้เฮากินเรื่อยๆนะครับผม เก็บไปแล้ว หกรอบเจ็ดรอบนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีหนอเกิดขึ้นมาให้เฮาเก็บอีกนะครับผม แตกต่างกับกอนี่แม่นบ่ครับเพื่อนแตกต่างกันกับกอนี่นะครับผม ที่ยังบ่ทันมีหน่อโผล่ขึ้นมาเลยครับ นี่แหละครับผมเป็นวิธีการจัดการเนาะครับผมจัดการกอไผ่เฮ็ดจังไดเฮาสิมีหน่อไผ่ไว้กินเฮ็ดจังไดหน่อไผ่เฮาสิเกิดเร็วเก็บกินแบบบ่หมดเป็นเนาะครับผมนี่ก็คือเป็นวิธีการจัดการอีกอย่างหนึ่งครับผมที่ผมนำมาแชร์บอกเพื่อนๆนะครับ เป็นเคล็ดไม่ลับเด้อครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับ เห็นคลิปนี้เนาะครับผม เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับผมก็ให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม วิธีการจัดการเฮ็ดจังไดเฮาสิมีหน่อไผ่หน่อไผ่หน่อไม้ไว้กินแบบบ่สิ้นสุดเนาะครับผม แล้วก็ออกเร็วเนาะครับผม เก็บกินแล้วเก็บกินอีกครับผม หลายรอบแล้วครับผม แต่ก็ยังมีหนอเกิดขึ้นมาเหมือนเดิมครับผม แตกต่างกันแม่นว่าครับเพื่อนๆนี่คือเป็นวิธีการจัดการ ดูแลต้นไผ่ของเฮานะครับผม เฮาสิมี หนอไผ่หนอไม้กิน อยู่ตลอดนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆสุขุสุขคนอีกครั้งหนึ่งด้วยครับผม ที่เขามารับชมเขามา ให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณครับ